นะสิ่งความชั่วใดๆความชั่วที่เราเกิดมาในโลก ไม่ได้พบปะบัณฑิต ไม่แต่เรื่องหากินหาอยู่ เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวของเราบำบัดสารีระร่างกายอันนี้ตลอดกันมา บุญบาปไม่เข้าใจทั้งนั้น มีแต่เรื่องหารายได้ตลอดเป็นนิจการอันนี้แหละพนโลวา บาปกรรมความชั่วมันไม่มีการหาย มันติดตามนำมาตลอดเป็นนิจในจิตของพวกเราทุกๆคนตลอดมา จึงได้ขึ้นชื่อว่าพวกเรายังเป็นบุตุชน บุญกุศลยังไม่ทันชัยชนะสิ่งความชั่วใดๆในใจของตน พระอริยะเจ้าทั้งหลาย